อันนี้มาฝึกสอนนะครับ การเข้าจุด และการ control เข้าจุด auto นะฮะ โดยเสี่ยต้นของเราน้องน้องใหม่ STD สาขาสวรรคโลกครับ หันหน้าตรงๆครับหันหน้าตรงๆ ดูโดรนครับ เตรียมมือ ยกลอยหน่อย โอเค ปิดน้ำครับ ปิดน้ำปิดน้ำครับ ไม่ใช่ปิดน้ำอย่างนั้น ปิดน้ำที่สเปรย์ auto เห็นไหมว่า ดูนะฮะแป๊บหนึ่ง